สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับพามาพบกับพี่วันเพ็ญครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ที่เห็นอยู่นี่คะเป็นหอมล้านนานะคะ ใช้ ข้าวกล้องเพาะ ตอนที่เพาะตอนที่มาลงโยนใหม่ๆเนี่ย รอดไม่รอดเท่ากันนะคะ เป็นลักษณะที่อ่อนแอพอสมควร เพราะว่าเป็นข้าวกล้อง แต่ว่าพอเขาตั้งตัวได้ มาตอนนี้ก็ ทันเขาอะค่ะ ทันเขา หมายถึงว่าการพัฒนาตัวนี่ทันเขา
แล้วแปลงข้างๆนี้เป็นพันธุ์อะไรครับ
แปลงข้างๆนี่เป็นหอมนิลค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นหอมนิลค่ะ อันนี้ใช้ข้าวเปลือก เพาะก็ไม่มีปัญหา ก็แข็งแรงดีค่ะ แต่อันนู้นที่เห็นนั่นเป็นหอมสุโข อันนั้นออกรวงจะมองเห็นแต่ใบจะไม่ค่อยเห็นรวงมองไกลๆนะคะ
ซ่อนรวง
ซ่อนรวงค่ะ ลักษณะก็แตกต่างกันพอสมควร
ครับ
ค่ะ
ปลูกทั้งหมด4สายพันธุ์
สี่สายพันธุ์ค่ะ
ไว้ศึกษาลักษณะก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ดูด้วยว่าสายพันธุ์ไหนเหมาะสมสำหรับพื้นที่ที่นี่ด้วยค่ะ
ก็คือเริ่มต้นไม่ต้องปลูกเยอะ
ค่ะ ไม่ต้องปลูกเยอะค่ะ
ก็ใช้เมล็ดพันธุ์น้อยนะครับสำหรับวิธีการตีตารางนาปาเป้า
ค่ะ ใช่ค่ะ เมล็ดพันธุ์น้อยค่ะ ใช้เมล็ดเดียวค่ะ
นะครับแล้วก็เก็บพันธุ์ปนได้ง่ายด้วย
ค่ะ แล้วก็แตกกอมาก็ เท่ากับที่ทำหลายๆต้นนะคะ
นะครับอย่างนี้มั่นใจได้เลยว่าได้พันธุ์บริสุทธิ์แน่นอน
ใช่ค่ะ ได้ พันธุ์บริสุทธิ์แล้วก็มาตรฐาน
นะครับ ก็ขอบคุณพี่วันเพ็ญมากเลยครับ
ค่ะค่ะ